แม่ขอโทษนะไม่ได้ดูแลไม่ได้เลี้ยงลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
แต่ว่าเนี่ย หนุ่มราชวงศ์ด้วย ไม่พาหลานมาหาแม่ด้วย
พามาครับ
แม่ก็ไม่เคยลืมหนูหรอกแม่ทุกคนที่10 ธันวาแม่จะนับตลอดวันเกิดลูกกี่ขวบกี่ปี ลูกเกณฑ์ทหารแล้วอะไรแล้วแม่นับตลอด แม่ไม่กล้าไปหาลูกกลัวลูกเกลียดกลัวลูกโกรธ
ไม่โกรธเลยแม่
แม่เคยไปตามล่าสุดเมื่อเกือบจะ10 ปีหลังนี่แหละแต่ไม่อยู่แล้วไปไม่มีบ้านแล้ว
ใช่ย้ายบ้านไปแล้ว
แม่ก็ไม่ได้ไปตามที่ไหน คือเขาบอกว่าย้ายไปไกล แม่ก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหน
ก็หวังว่าสักวันหนึ่งก็คงได้เจอแม่
ขอบใจนะที่ตามหาแม่
ครับ
แม่คิดว่าจะตายเลยแล้วไม่ได้เจอลูก ขอบใจนะลูก
ครับ ก่อนจะมาก็ฝันแม่
เหรอ
ใช่ครับ